สิบ่จักดอกใบควายเนาะ <laughs> อ่ะ ลาวนะครับลาวพัฒนา มันคือบ่ขึ้นเนาะเดี๋ยวขอดูในเครื่องนี้ก่อน ช่วยกันพิมพ์นะครับช่วยพิมพ์นะทำไมไม่ขึ้นเนาะ ช่วยพิมพ์มันทำไมไม่ขึ้น ช่วยพิมพ์ โทรศัพท์ค้างหรือเปล่านี่ ช่วยพิมพ์คอมเมนต์ช่วยกันนะครับ โทรศัพท์ค้างโอ้ย เห็นแล้วขึ้นแล้ว ตอนนี้บ่ายโมงเนาะนี่บ่ายอาจารย์ให้ไม่ทันมันออกตัวไหนเนาะนี่บ่ายอาจารย์ให้5เม็ดเดียว256เจาะ52 56 62มันออกตัวไหนเนาะพี่น้องพ่อหูวะ <laughs> พอรู้ไหมเนาะนี่บ่ายนะ นี่เชอีบ่ายนะนี่เชอีบ่าย ห้างสิงห์เมื่อเช้า อาจารย์ให้เม็ดเดียวมันนะ ออก06ให้609 906ออก606น่า จะรวยกันไปแล้วนะครับ จีนเช้าก็ให้4ออก42ไปแล้ว นี่เช้าให้ ลงในเพจอ.กรพาจ้วดให้8นักจะออก8ลาวพัฒนานะครับ วิ่งรูด2นะเน้นอยู่24และ27นะครับเลข3ตัว724นะครับ724อย่าไปออกอยู่ข้างหน้าคืองวดที่แล้วเนาะ แต่อาจารย์ให้3ตัวไปเม็ดเดียวนะครับงวดที่แล้วให้703มันออก37ไหมบางคนมีโชคเขาก็ คนมีโชคยังไงเขาก็ถูกเขาก็ตัดเล่น3773เนาะ แต่ก็มันก็แล้วแต่โชคของคนอย่างว่าแต่เลขให้0นะงวดที่แล้ว มัน01มันไปอยู่ฝั่ง พี่น้องสปป.ลาวหรือในชุดใบฟ้าแต่นะที่ เดี๋ยวจะให้ดูใบฟ้าก่อนแล้วก็มาดูอันนี้นะจะดูไหมเอ่ย อันนี้คือซื้อเบาๆนั่นนี่ ยังไม่หมด ในชุด5ใบไม่ได้ได้แต่ชุด4ใบชุด2ใบ ชุด2ใบอาจารย์ไปหาตั้งแต่ก่อนไลฟ์สดแล้วล่ะนะครับว่าไปดูหวยใบ วันที่อาจารย์ไลฟ์สดมันเป็นวันเสาร์ที่9เขาขาย ไอ้พวก รายย่อยนะที่ได้5เล่ม6เล่มเขามาจับได้แค่ หวยใบหรือหวยชุด2ใบ ใบหนึ่งก็110 120นะครับ ก็เลยซื้อไว้ก่อน นะหวยชุด5ใบก็ เหลืออีกเยอะเดี๋ยวตามไปซื้อ หลักๆใหญ่ๆหาง่ายนู่นวันอาทิตย์ที่วัดนะครับน่าเยอะที่สุดน่าจะเป็นวัดไร่ขิง <laughs> เมื่อวานแวะไปกองสลากไง หลงวนไปลงมา พิมพ์ด้วยนะครับใครเห็น คนอื่นเขาจะได้เห็นด้วยนะครับจากคอมเมนต์ มันเลข มันชัดไหมไม่ได้ถ่ายรูปเห็นเป็นเลขอะไร หางแรกอันนี้10 ใบแล้วเนาะ พิมพ์ พิมพ์ ลอตเตอรี่ของอาจารย์คือชุดรวยนะ ครับรีบบอกความลับสัมอ่ะชุดที่สองอ่ะ พิมพ์นะครับชุดที่สอง อาจารย์หาเลข3ตัวไม่ได้ก็เลยเอาเลขท้ายไว้ แต่เลข5ตัวก็ ชุด5ใบก็สั่งมาอีกอยู่นะครับ ก็เลยเอา2ตัวไว้นะครับ ชุดที่สอง เห็นใบฟ้าหรือยังนะครับทุกคนเห็นใบฟ้าอยู่แล้วใช่ไหม นั่นแหละครับก็คือในส่วนของใบฟ้านั่นแหละ เห็นเป็นเลขอะไรนะ3ชุด ไม่น้อยนะครับไม่น้อยนะงวดนี้น่าจะได้หางละ20ใบ นะหางละ20ใบบอกไว้ก่อนนะรอดูประมวลผลวันที่ไปทำบุญก่อนว่า ในชุดนี้ มันมีชนไหมรอดูเลขหางประทัด